มีเพื่อนสอบถามมาทางคอมเมนต์นะครับว่าตัวเพื่อนเองเนี่ยเป็นลูกหนี้บัตรอิออนอยู่นะครับแล้วตัวเพื่อนเองเนี่ยเขาไปอาศัยอยู่ในบ้านของน้องชาย ซึ่งอยู่ในทะเบียนบ้านของน้องชายเนาะ ถามว่าตัวเพื่อนเองเนี่ยจะถูกเจ้าหนี้เนี่ยยึดทรัพย์สินในบ้านได้หรือไม่นะครับ คลิปนี้นะครับมีคำตอบนะครับ ต้องบอกทุกคนตามข้อกฎหมายก่อนครับว่า การที่จะยึดทรัพย์สินของเพื่อนๆได้เนี่ย จะต้องมีคำพิพากษาว่าเพื่อนเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาก่อนนะครับ เมื่อศาลมีคำพิพากษาเสร็จแล้วปุ๊บถามว่าเจ้าหนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยึดทรัพย์สินของเพื่อนๆซึ่งเป็นลูกหนี้และคนอื่นๆได้ไหมต้องบอกเลยครับว่าคำพิพากษาเนี่ยผูกพันเฉพาะคู่ความเท่านั้น หมายความว่าเจ้าหนี้มีสิทธิ์จะยึดทรัพย์เฉพาะได้ของ ลูกหนี้เท่านั้นนะครับ จะยึดทรัพย์ของบุคคลภายนอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นคำตอบว่าถึงแม้ว่าเพื่อนคนนี้นะครับจะอยู่ในบ้านของน้องชายนะครับ เจ้าหนี้ก็ไม่สามารถที่จะยึดทรัพย์สินภายในบ้านได้ เพราะว่าทรัพย์สินภายในบ้านเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นของน้องชาย แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับว่าถ้าเกิดเจ้าหนี้เนี่ยมีเหตุผลหรือมีพยานหลักฐานได้ว่าทรัพย์สินตัวนั้นเนี่ยเป็นของเพื่อนๆที่เป็นลูกหนี้จริงๆนะครับ เจ้าหนี้ก็สามารถยึดทรัพย์สินตัวนั้นได้ครับ